ลองมาดูแบบฝึกหัดบ้างนะครับมาดูยังมีตัวอย่างอยู่เนาะ 15% เหมือนเดิมรีบๆแปลงเลยนะครับเจอโจทย์ปุ๊บพยายามแปลไปเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ 15% คือ 15 ส่วน 100 ของคือคูณ 300 ก็คือ 300 เป็นคือเท่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้นะให้เป็น A ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเรียกสัญลักษณ์เราก็คิดคำนวณเลขได้เลย นะครับ อ๋ออันนี้ก็คือที่คุณเขียนดูนะครับก็เป็น จะไปทำรัดเลยนะครับอย่างที่บอกก็คือ 15% คือ 15 ส่วน 100 สามารถทำตามครูลงไปในใบงานได้เลยนะครับของคือ คูณ 300 คือ 300อะครับ เป็นคือเท่ากับจำนวนเท่าไหร่เราไม่รู้เราให้เป็น A แล้วเราก็ตัดทอนเลยครับ0ตัด0รอไว้เลยนะครับ ฉะนั้น15คูณ3ได้ A เหลือแค่15คูณ3 A เลยเท่ากับ45นั่นเอง ดังนั้นตอบ 15% ของ 300 เป็น 45นั่นเองเสร็จแล้ว1ข้อ อันนี้คือข้อนะครับมาดูข้อต่อไป144เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ600แปลงเลยครับ144ก็144ก็คือ144นะครับเพราะยังไม่ต้องแปลงเนาะ144เป็น คือเท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมเป็น A เปอร์เซ็นต์ของคือคูณ600จะได้เท่ากับ A เปอร์เซ็นต์คือ A ส่วน100ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเพราะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแค่เปลี่ยนแปลง A เปอร์เซ็นต์เป็น A ส่วน100มี0ตัด0ได้เลยตัด0ก่อนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ A คูณ6เนาะ A คูณ6ฝั่งนี้เป็น144เท่ากับ6คูณอยู่ย้ายไปหารนั่นเอง144หาร6เท่ากับ616ตัดทอนลูก6 1 6 6 2 12ทด2 6 1 6 6 2 2 6 2 8 6 4 24แสดงว่าคำตอบเป็น24นั่นเองครับ ตอบ 114เป็น เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตอบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ลูก 24% ของ 600นั่นเอง อันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะครับมาดูข้อต่อไป120เป็น 80% ของจำนวนใดเหมือนเดิมนะครับ120เขียน120นะครับ เป็น คือก็หมายเท่ากับ 80% คือ80ส่วน100ของคือ คูณจำนวนใดรู้ไหมครับไม่รู้ให้เป็นตัวแปรให้เป็น A B C D E F แล้วแต่หนูนะครับแล้วเราก็ คำนวณเลขได้เลยครับจะได้เป็น120 100หารอยู่ย้ายไปเป็นคูณ80คูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนะครับเท่ากับ A 0ตัด0 8 4 5 4 1 4 4 3 12เหลือ30เหลือแค่30คูณ5เท่ากับ A A เดียวเลยเท่ากับ150นั่นเองนะครับไม่ยากเลยนะแค่แปลงจากประโยค โจทย์ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้นะครับตอบ120เป็น 80% ของเท่าไหร่ครับ ของเท่าไหร่ของ150นั่นเองที่เราหาคำตอบมาได้ นะครับ ต่อไปนะครับ บอกว่า 4% ของ 20 เท่ากับ 10% ของจำนวนใดข้อนี้ค่อนข้างประโยคสัญลักษณ์ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับวิธีทำ จะได้เป็น 4% คือ4ส่วน100นั่นเองของคือ คูณ20คือ20เท่ากับก็ตรงตัวเนาะก็คือเท่ากับนะครับ 10% คือ10ส่วน100ของคือ คูณจำนวนใดรู้ไหมครับนี่ไงก็ไม่รู้ก็เลยเขาต้องการที่จะหาจำนวนนี้ไงก็ไปให้เป็น A ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วคำนวณเลขนะครับตัดทอนก่อนก็ได้นะครับถ้าตัดทอนได้ก็คือตัด0ตัด0อันนี้ตัด0ตัด0เป็น2 1 2 2 5ฝั่งนี้จะเหลือแค่5ส่วน4 อันนี้จะเหลือแค่1ส่วน10คูณ a ย้ายข้างเลยครับ10คูณ u 10หาร u ย้ายไปคูณนะครับ4คูณ10ส่วน5เท่ากับ a นะครับ5 1 5 5 2 10 a เลยเท่ากับ4คูณ2เป็น8นะครับคำตอบ 4% ของ20เท่ากับ 10% ของเท่ากับ 10% ของอะไรครับ8นั่นเอง อันนี้คือการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละนะครับพยายามแปลงจาก โจทย์ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้นะครับแล้วก็คำนวณ ตามการแก้สมการเลยนะครับไม่ยากนะลูก
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูนะครับ